อ่อนว่ะไก่เกินนี่หรอลูกศิษย์เอ็มเอ็นเจโอ้เฮ้ยไม่ใช่ลูกศิษย์เอ็มเอ็นเจผมเป็นแฟนพี่ฟอยเฮ้ยแล้วลูกศิษย์กันตีมาละตายแล้วว่ะพี่กอยเป็นเดียวอ่ะตลบค่ะเฮ้ยโอ้โคตรเกลียดอ่ะสามโศกปว่าไก่เกินกอยโค้งงอกับผมเป็นไก่แต่จะไมพี่พูดกาแพ้ไก่วะ่ะพูดหลักร้อยวาจาหลักล้านแนี่ยนะไม่ไหวไม่ไหวมันกับพี่เดียวก็ไม่ดีเอ้าก็บอกแล้วไงว่าพี่ไม่ไปขอโทษ เอาเฮ้ยคุณขอโทษผมไปขอโทษดีผมลำพังแล้วโอ้แป๊กคือบอยพี่บอยสั่งยิ้พี่บอยเฮ้ยโอ้โหผมทำเป็นเดียวเขาทำเป็นกดแบ๊กเลยที่ก่อนะเฮ้ยโอ้ติดกล่องติดกล่องติดกล่องบอกเลยติดกล่องแล้วจะเปิดคอมทำไมเฮ้ยไปเหวะวะจะหูปากไหมเออเฮ้ยจริงนะเว้ยเออคนี่เปิดคอมโดนตาทุบปากแตกกันเยอะ โอ้ยไปเดี๋ยวนี้ปิ้นเกี่ยวแตกไปดิฮะพี่ก็จะให้ของขวัญไปเชิญออกจากแคนด้วยเอ้าไปเยเอ้พี่กูไปเชิญน้องออกจากแคนทำไมอะแล้วเอ็งยุ่งไรวะอ้าวแล้วมันผิดอะไรทำไมพี่ต้องไปเตะมันด้วยก็มันใส่บรรดาพี่โอเคครับผมตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่เว็บเด็กเทพสปินนั่นเองนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาสุ่มเพชร ฟรีไฟล์นะครับผมมาดูกันดีกว่าว่าเราเนี่ยจะได้เท่าไห,หาร่นะครับผมฉลองเปิดเ็บใหม่เติมเงินคูณ2ออันดับแรกนะครับเราต้องมาที่เติมเงินนะครับผมมันมีทั้งหมดเติมวอลเล็ตเติมซองของขวัญแล้วก็เติมทูมานี่นะครับก็จะมี วิธีการใช้งานนะครับผมมาแล้วเราก็เติมเงินเลยนะอ่าตอนนี้เครดิตเข้าแล้วนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปสุ่มวงล้อเพชรฟรีไฟล์กันดีกว่าครับสุ่มครั้งละ10เครดิตนะครับผมมาเลยฮะครั้งแรกครับผมดูซิว่าเราจะเกลือหรือเปล่าเราจะเกลือหรือเปล่าครับน้องๆหืมสิบถึงเก้าสิบเก้าเครดิตนะครับผมแต่ผมได้กลับคืนมาสิบสามเครดิตทุกคนดูดิปึ๊บปึ๊บปึ๊บไปสามพันหกร้อยเก้าสิบเจ็ดเพชรครับผมทุกคนครับโอ้เขาบอกว่าเช็คประวัติด้านล่างเลยนะครับผมเราได้บัตรการ์ดที่หน้าหนึ่งพันบาทแล้ว 3,300ใช่ไหมแล้วก็มาดูกันในเกมดีกว่าว่าเราจะได้เท่าไหร่นะครับผมตอนนี้มีเพชรทั้งหมด5,000กว่าเพชรนะครับผมผู้ชมครับคือบอกเลยว่าอย่าลืมไปสุ่มกันเยอะๆนะครับผมที่เว็บเด็กเทพสปินนะครับผมโอเคแล้วเจอกันครับเดี๋ยวพี่ใครวะแม่เอา้าก็ถามว่าใครไ,ไปนี่แหละทำอะไรอยู่น่ะอ๋อทำไมอ่ะรู้ไปททำไมอยากรู้ไปททำไม โอาโำถามดีๆด้วยดิเอาก็จะอยากรู้ไปทำไมอะเอากอยากรู้อะเฮ้ยหลายรอบแล้วหลายรอบแล้วโอ้ตั้งแต่น้องพลอยแล้วมาเม้นมาเมินอะไรเพื่อนเล่นไงอ้อก็สิของผมมาล่ะเอ้าไรอะไรเนี่ยไปไปไปที่อื่นไปอย่ามาอย่ามาเกียนแถวนี้ไป ไม่คือผมเห็นคลิปพี่เนี้ยมล่าสุดแล้วมันไม่พอใจว่าพี่ไปทำกับเขาเองกันได้ไงวะเอา้าแล้วเองเสือกไรอ่ะเฮ้ยดูปากดิดูทำทำตัวเอ,เอ้าเองเองเองเอ้าทำไมมีปัญหาเอ้ยก็พี่บอกแล้วไงว่าพี่จะไม่ไปขอโทษจันทีม<อ>มาทำน้องพี่ได้ไงวะองไอพี่หรือพ,พี่ทำไออย่ามายุ่งนี่บอยอะไรเสียงดังก็นอนไปดิ จะนอนหลับไม่เล่าพี่ล้อมเนี่ยพี่บอกล้วใส่พี่บอยเพื่อโอ้ยไปไม่ไหวแล้วมามามาหนึ่งหนึ่งนี่มามันนี่มาเอ็งก็นอนไปดีนอนแล้วหลับวมาโอ้พี่พี่บอยทำลไปละเฮ้ยออกไปนอนนอกบ้านไปออกไปนอนนอกบ้านไปเฮ้ยไปพี่อยาออกไปเล่นนอกบ้านไปเอ้าก็พี่ตั้งคอมอยู่ตรงนี้ให้พี่ออกไปเล่นนอกบ้านบ้าเปล่า จะดูทับรออย่างใครไม่เล่นนะไม่ดูไม่มีทับตัวเองเหรอเอาทับพี่พี่ดีไม่เล่นอ่ะยุ่งยุ่งไไปทำไมอ่ะเอายุ่งทำไมอ่ะทำไมอ่ะทำไมอ่ะยุ่งทำไมอ่ะไปเอ้ยทำไมเอ้ยเอ็งปีนเกลียวนะเฮ้ยปีนเกลียวเลยอ่ะก็พี่พอยกาแฟนผมบรลจเอ้ยเอ้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยกวนตีนะกวนตีนะมาวันนี้พี่จะยิงให้ร้องเลยเวืนตีอะไรพี่กรณ์ก็ดูเขาพูดกับผมดิพี่กรณ์แฟนพี่เหมือนกันพี่พลอยอ่ะเฮ้ยแบกกันได้พี่เฮ้ยไม่ใช่แล้วมาดิไปล์ลำคาญว่ะ อะไรน้องพลอ้อยอะฮะน้องพลอยอ่ะฮะไปจัดให้ทั้งหนักเลยเพื่อพี่ด้วยแบบยังแล้วเองแล้วเองยุ่งอะไรยาเองยุ่งอะไรฮะกอนฮะก็พี่มีอะไรกระจายเอาแตกแตกแล้วเหรออุ้ยแตกนี่คือฝากแท้เพื่อบอยพี่บอกบอยแล้วไงว่าบอยออกไปนอนท้องนอกบ้านไปไปไปนอนบ่กันเลยยุงมันกัดเลยยุงกัดก็เรื่องของเองนี่มันไม่ได้กัดพี่ซะหน่อย เกนไปเปล่าพี่โฟกเกินไปเปล่าพี่บอยเขานอนที่เฉยพี่เสียงดังแล้วพวกเองจะมาลุงพี่ทำไมวะเฮ้ยโอ้ยผมอยู่ของผมอยู่ดีๆเฮ้ยอะไรวะจริกพี่บอยจริงน่าเธอเขาเล่นดีเอ้าแตกแล้วหรออะไรบอลอะไรไม่รู้เรื่องใหม่ใหม่พี่ก็อยู่ใกล้พี่จะกระโจนทำไมพี่เกมใช้มือเล่นไม่ได้ใช้ปาก บอยถ้าพี่ไม่เห็นแก่บอยนะพี่พี่ไม่หุบปากให้เองนะแต่แต่บอยต้องเข้าใจว่าบอยไม่ได้มาฟังตอนนี้ไอ้ไปกับไอ้กอนแม่งด่าพี่ยับเลยเนี่ยดูดิมันบอกว่าพี่ไปปีนเกีียวพี่เนมอย่างนู้นอย่างนี้คืองงผมไปปีนเกีียวตรงไหนวะผมแค่ไม่ไปขอโทษอาจารย์คีมาผมงอ่ะแล้วไปขอโทษอาจารย์บอกมาแล้วทำไมผม้องไปขอโทษอาจารย์เองวะก็อาจารย์เองผิดอาจารย์เองมาดาม่าใส่น้องพี่ก่อนนะเล้วเอพีที่ใส่เสียปะล่ะ มีใครเข้าข้างพี่หรอกถ้ามีาเังตัวอย่างเงี้ยน้องผมร้องไห้ร้องผมร้องไห้แล้วน้องพี่ใครไอ้ไอ้ไอ้ดีมไงโอโ้โหโคโนเอ็งจะเล่นเนาะเลยเชียร์เลยอ๋อเองยังเล่นเลยเนี่ยอ,อ๋ออ๋อเอ้เจะเล่นนะอ๋ออ่อนว่ะไก่เกิดน,กนี่เหรอลูกศิษย์เอ็มเอ็นเจอ้ยไม่ใช่ล<ต>ูกศิษย์เอ็มเอ็นเจหูเป็นแฟนพี่ฟอย เฮ้ยลูกเสกการเปลี่ยนบัละตายแล้วเหรอพี่กอลเป็นเดียวอ่ะตลบค่ะเอ้ยโอ้โคตรเจียนอ่ะสามศอกับไก่เกินสามศอกไก่ไงไก่เกินดูดิดูดิดูดิไก่เกินโอ้พี่กอล์มโกงนะผมเป็นไก่แต่ทำไมพี่พูดคาแพ้ไก่วะคำพูดหลักร้อยวาจาหลักรานเหนีวนะไม่ไหวไม่ไหวมันกับพี่เดียวก็ไว่ดีเอ้าก็บอกแล้วไงว่าพี่ไม่ไปขอโทษเอาเลยไปขอโทษผมไปขอโทษดีกูก้มลำค้างแล้ว จะพี่บอยพี่บอยแสดงจริงพี่บอยเอ้ยโอหผมจำเป็นเดียวเขาทักเป็นบทแมกเลี้ยงก่อนนะผมบอกเองผมดูแลเองพี่พลอยอ่ะพี่ไม่ต้องยุ่งตัวเท่ารุดมดจะมาปกป้องน้องพลอยงงใจพี่ก่อนดูเขาพูดดูเขาพูดดูดี่ใส่เขาด้วยเนี่ยเดี๋ยวผมดูแลเองนะก่อนตัวเท่าควายไม่ต้องยุ่งหรอกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย พี่กอล์ตเท่าควายแต่มีพวกสมองเท่าควายดิออ๋ถ้ามีสมองเท่าควายนะพี่ไม่เรียนจบปริญญาออกฟอร์ด30มสิบองศาเซลติเมตรหหรอกออกฟอร์ดหน้าพี่อ่ะโอ้ใช้ลูกซองอะไรอ่ะเอ้าขอออกก่อล์ตขอออกกอนขอออกกอนขอออกกอนอะไรอ่ะพี่อยู่นี่น้องน้องน้องไปไหนไอ้ตายอีกแล้ว ไอ้องติดกล่องติดกล่องติดกล่องบอกเลยติดกล่องแล้วจะเปิดคอมทำไมเฮ้ยไปเมาวะจะหูปากไหมเออสวยจริงนะเว้ยอย่ามานรุ่งนี้อย่ามานรุ่งนี้ไปดินอนนะงูขึ้นมาอเออคนนี้เปิดคอมมวัโดนตาทุบปากแตงกีเยอะคนนี้อ่ะโอ้ยไปเดี๋ยวนี้ปีนเกลียวแตกไปดิฮะแตกไปดีพิมพ์รูปพี่พ์พูดเขาเออพี่การสามคนหนึ่งเออพี่การดูเขาท่ากับผมดี นี่หรอมือขวาโอ้ยนึกว่าพี่หลับตาเล่นนะจริงแต่อยากเจอมือขวาจันทีมาแล้วมือขวาจันทีมก็แค่ไก่กากากระป๋องอะไรเลยอะครับสภาพทำพูดอ๋อําสมปินช่วยด้วยพี่ดีอันนี้ก็ไม่เอาอยากจะฆ่าไก่ะสภาพร้องฆ่าไก่มาเร็วขึ้นมาเร็วอ้าวขอพี่พลอยได้ไหมล่ะเอ็งจะยุ่งอะไรนะน้องพลอยของพี่ขอไม่ได้หรอ ทำไม<ป>พี่ต้องใ<ด>ห้เองวะพี่เฮ้ยโว้ยเฮ้เขายี้อ,ยอีกละอา้าวแตกแล้วหรองงนะตอนท่าต่อแ,อแล้วดูเขาทำตัวดูเขาแบบโคตรแซ่บอ่ะไ,ไปไปไหวเปล่าถ้าไปไม่ไหวเดี๋ยวพี่จัดเองไม่ไม่เองไม่ต้องยุ่งเองไม่ต้องยุ่งมือขวาจะยืนมาอยู่เฉยๆเอ้าอยู่ไหนอะไปไปอยู่ไหนวันนี้ไก่อยู่ในใจอยู่ในใจพี่พลอยไปไก่ไปซะนะ ไอซ้ำศพนะซ้ำศพนะ<ๆ>คือผมหัวร้อนที่ไปจะมาแย่งน้องพลอยนะครับผมไม่ไหวแล้วไม่เกี่ยวครับเดีย๋ยวคุณไปทับพี่เนีย้ยผมอย่างนี้ด้วยแล้วก็ไปทีมแี่ยคุณทับได้ไงแล้วเองรุร่งอ,อะไรอ่ะมันไม่ใช่เรื่องของเองเลยเผมก็รักเขาไม่ล่ะพี่ก้อนก็ยังรักพี่ทีมเลยผมก็รักแต่มันเกิดไปรักพี่พลอยไอ้โดนโดนตัวไม่แตกไหมวะไอ้โดนตัวไม่แตกเฉยไอ้โดนหัวไม่แตกว่ะอาัวอัวไม่แตกว่ะ โอ้ยอัดหัวโว้อยอดหัวโว้อยอดหัวโว้ยแล้วพี่จะเต้นหนังทำไมเนี้ยพี่ก็พูดเบาๆก็ได้ไไไไม่กอ่ะก็ไม่อะไม่คอนเทนเซอร์มูลค่าสิบล้านอะสิบล้านหน้าพี่อะคอนเทนเซอร์เอ้าเอ้าสิบล้านหน้าพี่ก็แตกไปดีฮะสิบล้านหน้าพี่ก็แตกไปดีวะอืมแล้วเองจะยุ่งอะไรอะบอยเฮ้ยมันเกินไปนะเดี๋ยวพันพี่ก็ล่วงเราดูโซนอะไม่เกินสามสิให้ไหวให้ไหวให้ไหวผมก็อยากจะล่วงเหมือนกัน ามติดบอลครัเฮ้ยอะไรอ่ะเปิดโคโน่งงนะงงนะเปิดโคโนอะะเอาไก่เกินโคโน่โคโน่ให้เปิดป่ะอ้ใช่ใช่โอ้ไก่เกินทุกคนดูดีเปลี่ยนไปเฮ้ยโอ้ยหลุดหลุดหลุดน่าอาการเฮ้ยเอัดด้วยนะอัดด้วยนะอัดด้วยนะมาดิมาดิการไหวแล้ว อักษร์การอ่านเพื่ออ่านอะไรวะมาอ่านเพื่ออะไรอ่ะไม่ไหวแล้วคนขีอาักษรจะมาไปหลุดเล่นขดตเออ่ะโอ้ยแต่ก็นำอยู่หัวนี่ครับขอโทษทีนะน้องๆไอ้น้องพี่แล้วน้องอายุเท่าไหร่อ่ะมาใครน้องพี่อ่ะแล้วผมนับถือน้องเป็นน้องเปล่าผมก็ไม่ได้นับถือน้องเป็นน้องนะผมนับถือเองเป็นไก่ไก่กุ๊กตายแล้วนั่น ขาแค่อ่อนให้เฉยโอ้โหร้องอ่อนให้มันนี่ไปไปเดี๋ยวพี่จะให้ของขวัญไปนะอะไรอะไรข้อหายที่ไปแพ้พี่พี่ก็จะให้ของขวัญไปเชิญออกจากแคนด้วยเอ้าเฮ้ยเอ้ยพี่ดูไปเชิญน้องออกจากแคนทำไมอ่ะแล้วเอ็งยุ่งไรวะอ้าวแล้วมันผิดอะไรทำไมพี่ต้องไปเตะมันด้วยก็มันใส่บรรดาพี่ยับเลยแล้วพี่ผมเห็นแต่พี่ด่ามันนะโอ้โหรู้ได้ไงเอ็งไม่ได้ฟังเหมือนพี่นี่มันด่าพี่บอกว่า มันด่าอะไรก็ไม่รู้มันด่าเยอะแยะเต็มไปหมดเลยแต่พี่ก็ไปแขกดามันหรือเปล่ามันก็ไม่ถูกพี่ไม่ได้แขอาจารย์เหมือนพี่คุยก็ไม่คุยไม่พอกับน้องมันตั้งแต่แรกเลยโอ้แล้วพี่ยังเสียงดังอีกดึกขนาดนี้ปลูกมาทำไมเนี่ยอ๋อแล้วพี่ไม่ได้ปลูกเองนะพี่อย่าเสียงดังอ๋อเองตืนเองพี่ไม่ได้ปลูกเองเองบ้าปะเนี่ยแล้วว่าผมบ้าทำไมทำไม้องพูดแบบนี้อะไรเฮ้ยอยากมีเรื่องเหรอเอาป่ะล่ะเอาลุกมาลุกมาดิทำไมผมต้องลุกไปวะ ่าบอกหลายรอบแล้วว่าอย่าเสียงดังเวลาคนนอนลุกมาดิลุกมาเดินของจริงแล้วอย่าให้ได้ยินเสียงอีกนะจะไปนอนแล้วหงมือสิผักเรอบนี้ไม่ผักแล้วรอบนี้จับปัดปากเลยเฮ้ยทำไมต้องเสียงดังวะอะไรยังไม่ได้พูดสักคำเลยโอ้ อะไรทำไมต้องทำเสียงอันนี้ใส่ด้วยกางพิมพ์ข้อความพิมพ์อะไรกดตัวเดียวย่ามันพิมพ์อะไรเขาถามดิเนี่ยพิมพ์อยู่เนี่ยแล้วมันมีตัวหนังสือไหมเนี่ยมีแม็เต็มไปหมดเลยบอกว่าจะเป็นโค้ดจะเป็นโค้ดตัวเบาๆหน่อยทำอะไรก็เกรงใจคนอื่นบ้างเขาจะนอนกันนี่เวลาต็มเป็นะยะเลยเงียไปไปเองออกแคมไปแล้วไปไปไปไหนก็ไปไปก็ไปเตะออกเราจะไปบอกพี่ก่อนเลยดิเกินไปว่ะพี่ฟุกอะนี่ใส่เสียเกิน